สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Ace ช่องที่รวมทุกเรื่องราวเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ รีวิวจัดเต็มข่าวสารยานยนต์จากทั่วทุกมุมโลก หากคุณเป็นคนรักรถห้ามพลาดกดติดตามกดไลค์และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรา วันนี้ Auto Ace จะพาไปรู้จักกับรถกระบะที่หลายคนคาดไม่ถึงว่ามันจะเกิดขึ้นจริง นั่นก็คือ Nissan Armada Pickup ปี 2025 กระบะฟูลไซส์จากค่าย Nissan ที่ดึงพื้นฐานมาจาก SUV ตัวใหญ่ระดับเรือธงอย่าง Armada หรือในตลาดบางประเทศจะรู้จักกันในชื่อ Nissan Patrol ครับ โดยในเวอร์ชั่นกระบะปี 2025 นี้ถือว่าเป็นการผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งกับความหรูหราได้อย่างลงตัวเลยทีเดียว หลายคนอาจจะเคยเห็นนิสสันไททันซึ่งเป็นกระบะฟูลไซส์รุ่นก่อนหน้าของนิสสันที่ขายเฉพาะในอเมริกาเท่านั้น แต่ตอนนี้ไททันได้ยุติการผลิตไปแล้วและนิสสันกำลังปรับกลยุทธ์ใหม่ในการทำตลาดกระบะขนาดใหญ่ โดยการนำอามาด้ามาเป็นฐานพัฒนาใหม่ให้กับกระบะคันนี้ ถือว่าเป็นความพยายามครั้งใหม่ที่จะต่อสู้ในตลาดกระบะฟูลไซส์ที่มีผู้เล่นหลักอย่าง Ford F150 Chevrolet Silverado Ram 1500 และ Toyota Tundra ครองตลาดอยู่ก่อนแล้ว ดีไซน์ภายนอกของ Nissan Armada Pickup 2025 นั้นถอดแบบความแข็งแรงมาจาก SUV รุ่นพี่อย่างชัดเจนตัวรถมีขนาดใหญ่โตบึกบึนไฟหน้าเลดทรง C-shape ดีไซน์ใหม่ที่ให้ทั้งความโฉบเฉี่ยวและทันสมัย กระจังหน้าขนาดใหญ่สไตล์ V Motion อันเป็นเอกลักษณ์ของ Nissan ตัดกับกันชนหน้าที่ออกแบบให้มีมิติและดูบึกบึนกว่าเดิมอย่างชัดเจน ด้านข้างของตัวรถโชว์ให้เห็นซุ้มล้อขนาดใหญ่ที่รองรับล้ออัลลอยขนาด 20-22 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยเส้นสายตัวรถเน้นความเรียบแต่ดูแข็งแรง บ่งบอกถึงความสามารถในการลุยของมันได้ดี บันไดข้างติดตั้งมาให้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานในหลายรุ่น ด้านท้ายของกระบะมาพร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่พร้อมประตูท้ายที่สามารถเปิดด้วยระบบไฟฟ้า และแน่นอนว่ามีระบบ soft close มาให้ด้วยในรุ่นสูงสุด ภายในห้องโดยสารของ Armada Pickup ปี 2025 นั้นเรียกได้ว่าไม่ได้เป็นแค่กระบะธรรมดา แต่เป็นเหมือน SUV หรูในคราบรถกระบะเลยก็ว่าได้ด้วยการตกแต่งที่ใช้วัสดุพรีเมียม ทั้งเบาะหนังนัปป้า แผงคอนโซลหน้าที่บุด้วยหนังแท้ พร้อมตกแต่งด้วยลายไม้หรืออลูมิเนียมตามรุ่นย่อย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบ4ก้านพร้อมระบบอุ่นและระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ หน้าจอ Infotainment ขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบนำทาง Nissan Connect ระบบเสียงรอบทิศทางจาก Bose ลำโพงมากถึง 12 ตัวรองรับการเชื่อมต่อบลูทูธการชาร์จไร้สายและมีจุดชาร์จ USB-C และ USB-A กระจายอยู่รอบห้องโดยสาร เบาะนั่งแถวหน้าและแถวหลังเน้นความกว้างขวาง รองรับการโดยสารแบบ 5 ที่นั่งพร้อมพื้นที่เก็บของจำนวนมากใต้เบาะและด้านหลัง เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า 10 ทิศทางพร้อมระบบระบายอากาศและระบบอุ่น เบาะหลังสามารถพับแยกได้ 60 ต่อ 40 เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระเพิ่มเติมได้ ด้านสมรรถนะ Nissan Armada Pickup ปี 2025 มาพร้อมขุมพลัง V8 ขนาด 5.6 ลิตร Direct Injection Endurance ที่ให้กำลังสูงสุด 400 แรงม้าแรงบิดสูงสุด 560 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 9 สปีดพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Intelligent 4x4 ที่สามารถเลือกระบบขับเคลื่อนได้หลากหลายโหมดทั้ง 2WD Auto CH และ CL ผ่านระบบ Terrain Management System ตัวรถใช้โครงสร้างเฟรมแบบ Fully Box Ladder Frame ที่แข็งแรงทนทานรองรับการลากจูงได้สูงสุดถึง 8,500 ปอนด์หรือประมาณ 3,860 กิโลกรัม ซึ่งมากพอที่จะลากเรือลากรถหรือพ่วงบ้านเคลื่อนที่ได้สบายๆ ช่วงล่างด้านหน้าแบบ Double Wishbone พร้อม coil spring และด้านหลังแบบ multi-link พร้อมเหล็กกันโคลงให้ทั้งความนุ่มนวลและการยึดเกาะถนนที่ดีเยี่ยม โดยเฉพาะเมื่อวิ่งทางไกลหรือวิ่งบนเส้นทางวิบาก ระบบความปลอดภัยนิสสันใส่มาให้แบบจัดเต็มใน Armada Pickup รุ่นปี 2025 นี้ไม่ว่าจะเป็น ระบบเบรกอัตโนมัติฉุกเฉินพร้อมตรวจจับคนเดินเท้า ระบบเตือนจุดบอด Blind Spot Warning ระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลน Lane Keeping Assist ระบบเตือนรถตัดผ่านด้านท้าย Rear Cross Traffic Alert ระบบ Cruise Control แบบแปรผัน กล้องรอบคัน 360 องศาพร้อมระบบช่วยจอดอัตโนมัติ ระบบแจ้งเตือนเมื่อผู้ขับเหนื่อยล้า ถุงลมนิรภัยรอบคัน ในส่วนของเทคโนโลยีที่เพิ่มเติมเข้ามาอีกคือระบบ ProPilot Assist รุ่นใหม่ที่ช่วยควบคุมพวงมาลัยเร่ง และเบรกอัตโนมัติในขณะขับขี่บนทางหลวง ซึ่งเป็นระบบกึ่งอัตโนมัติระดับ 2 ช่วยลดภาระคนขับอย่างมาก โดยเฉพาะในระยะทางไกล มาดูกันในส่วนของราคากันบ้างครับ Nissan Armada Pickup 2025 เปิดตัวในตลาดสหรัฐอเมริกาเป็นหลักโดยมีรุ่นย่อยให้เลือกหลายรุ่นด้วยกัน ได้แก่ S SV SL Pro CX และ Platinum รุ่น S รุ่นพื้นฐานขับเคลื่อน 2 ล้อ ราคาเริ่มต้นที่ประมาณ 55,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 2,030,000 บาท รุ่น SV รุ่นกลางขับเคลื่อน 2 ล้อ ราคาประมาณ 58,000 ดอลลาร์ หรือราว 2,140,000 บาท รุ่น SL รุ่นกลางสูงเพิ่มอุปกรณ์หรู ราคาประมาณ 62,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 2,290,000 บาท รุ่น PROCX รุ่นสายลุยขับเคลื่อน 4 ล้อ ราคาประมาณ 66,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 2,440,000 บาท รุ่น Platinum รุ่นสูงสุดขับเคลื่อน 4 ล้อเต็มระบบ ราคาสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 70,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 2,590,000 บาท ทั้งนี้ราคานี้เป็นราคาจำหน่ายในอเมริกาเท่านั้นนะครับ ยังไม่มีการยืนยันว่ารถรุ่นนี้จะถูกนำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยหรือไม่ แต่หากเข้ามาจริงก็คาดว่าจะมีราคาขยับขึ้นตามภาษีนำเข้า ซึ่งอาจพุ่งไปแต่ 4-5 ล้านบาทเลยก็ได้ ขึ้นอยู่กับรูปแบบการนำเข้า สำหรับใครที่ชอบรถกระบะขนาดใหญ่ที่มีความหรูหราแบบ SUV และสมรรถนะเต็มพิกัด Nissan Armada Pickup 2025 ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียว ทั้งด้านดีไซน์ความแข็งแรงเทคโนโลยีและความปลอดภัยแบบจัดเต็ม และนี่คือทั้งหมดเกี่ยวกับ Nissan Armada Pickup ปี 2025 ที่ Auto Ace นำมาฝากกันในวันนี้ หากคุณชอบรถกระบะคันนี้ หรือมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Ace เอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆที่เราจะอัปเดตให้คุณก่อนใครเป็นประจำทุกสัปดาห์ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ